สวัสดีค่ะคุณพ่อถาวรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อถาวรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณพ่อถาวรอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมาพ้อเพิ่นอยู่กลางทางค่ะคุณพ่อเพิ่น เลาะขายไอติมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็พ่อเพิ่นเป็นประจำล่ะค่ะเพราะว่าคุณพ่อนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะซึ่งงวดผ่านมาให้ตัวเลขมากะ หลุดเนาะคุณพ่อเนาะตีความฝันบ่ถูกเนาะ
อืม
ปลานี่ก็เป็นแปดอยู่แล้วแต่ว่าบ่เอาคุใส่เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม โอ้คุณชาย
ผิดพลาดค่ะท่านผู้ชมคันเอาคุใส่นี่เป็นหนึ่งนี่ก็สิเต็มๆอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะมางวดนี้ก็เลยมาติดตามแนวทางความฝันกับคุณพ่อถาวรใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคุณพ่อเพิ่นสิฝันจังไดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นจังไดคุณพ่อรอบนี้ฝันว่าจังได
ฝันไว้นอนน้ำยิ่งนี่วะ
โอ้ค่ะ
ฝัน
นอนน้ำเมียเมียเจ้าของสิล่ะ
ค่ะ
อืม การไม่นอนน้ำเมีย
เอา เออ
โอ
เป็นจังได
ฮะ
้
ต่อ
ไปได้ต่อ ตอนนั้นที่เอา
นอนน่ะ เพิ่นว่าจังใดล่ะ เมียน่ะ
สิว่าจังไดเขาก็สิปากสิอย่างเนาะ
บ่ปาก
อืมอย่าว่า เราคนเคยนอนนำกันเนาะ
อื
ค่ะ
ค่ะ
คนเคยนอนนำกัน
ม
อืม
นี่สิบ่คัดบ่คืนเนาะก็ปกติธรรมดาผัวเมียเนาะ
เออปกติพ่อแม่
ค่ะ
ที่มาแปลกตรงที่ว่าฝันว่าได้นอนนำเมียเนาะ
เออ มันก็เป็นสี่ บ่จักแหละ
เป็นสี่บ่คุณพ่อ
ไม่ยิ่งเป็นน้ำสีได้ไม่ยิ่ง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คือคุณพ่อนี่ก็
อ๋อ อืม
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายเนาะ
ผู้ชาย
ค่ะ
ค่ะ
<coughs> ผู้ชายน้ำหนึ่ง
ผู้ชายน้ำหนึ่ง
อืม
น้ำหนึ่งก็ผู้
คุณตาเพิ่นตีใส่น้ำหนึ่ง
แต่ว่า แต่ว่าคุณตานั่นเป็นผู้ชายน้ำหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ผู้ชายก็เป็นน้ำหนึ่งก็ผู้ชาย
อืม
ค่ะแต่เก่าฝันนี่เป็นน้ำหนึ่งแม่นบ่
อืม
ค่ะ
อืมเพิ่นก็ตีแบบแปลกๆเนาะ
ค่ะ
ตีเป็นจังไดคุณพ่อรอบนี้
ผู้ชายน้ำหนึ่ง
ว่า ตีเป็น451จังซี่
451
451
<coughs> เพราะว่ายิ่งน้ำสีนี่
ค่ะ
ค่ะหาเด้คุณพ่อหามาแต่ไสคุณพ่อ
หาบ่
เออ
หาก็เอา เพราะว่า
ของลับจังซี่บ่หรือจังได
เอาขึ้น เออ ใส่น้ำสีน้ำหนึ่งน้ำหา
โอ
ผู้ชาย
อืม้
ค่ะก็เลยเอา
451
451
ค่ะ
บัดนี้ได้นอนนำเมียเรียบร้อยเลยบ่คุณพ่อ
เรียบร้อยเลย
โอ้
ค่ะค่ะ
ย เต็มๆแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
เคยเคยฝันจั่งซี้บ่พ่อ
บ่เคยจะ
บ่เคยจักเทื่อเฒ่าปานนี้ก็เฮากันฝันจังซี่เนาะ
อืมเขาเอา พอดีผมว่าแจ้งพอดี
ค่ะ
ตีหานี่
อืม
ค่ะ
โอ้ฝันขอนสิแจ้งนี่แม่นเด้เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม อืมพอสิแจ้ง สิแม่นอยู่จักแล้ว
โอ
ค่ะ
้
แต่ว่าคุณพ่อนี่ก็นอนนับกันทุกคืน
แต่
เออทุกคืน
ก็
อืม
แหล้ว
ได้ฝันว่าได้นอนนำกันกับเมีย
อืม เขาก็
อืม
แปลกอยู่ตัว
แปลกเนาะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่า
เมียนี่ยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่คุณพ่อ
เมียก็ยังมี
โอ
ค่ะเพิ่น้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อายุจักปีค่ะ
73 74
73ยาย74เนาะค่ะเนาะ
เพิ่นก็74แล้ว
ค่ะ
3 74
อายุพ่อถาวรเองจักปีคุณพ่อ
ไว้77แล้วเว้ย
77ปีโอ้เลขกำลังงามเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
อืม
ส่ำนี้ บาดนี้เป็นจั่งใดได้ฝันว่าไปจับปูจับปลาอีกบ่
บ่
มิดซีรี
ปิดเลย
โอ้ค่ะค่ะ
กลับมาฝันเป็นปริศนาเลยนอนน้ำเมีย
อืม
ค่ะ
แปลกบ่
มันก็แปลกแต่ว่าเอ้าถ้าบ่ปากบ่เว้านำเพิ่นเพิ่นฟังอยู่บ่
นอนอยู่บ้านเจ้าของนี่บ่
ค่ะ
เออนั่นบ้านเจ้าของนี่
คุณพ่อ บ้านเลขที่เท่าใดคะ
21
บ้านเลขที่21เนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละที่ บ่แล้วอยู่นี่มันบ่แม่น21แล้ว67
67
67
โต๊ะหลังที่นอนนำกันนี่เลยเนาะโอเค
เออ 67
ค่ะ
บ้านเลขที่67เนาะ
ค่ะ
แต่ว่า บางคนนั่น
อืม
ที่จริงนั่นผู้ชายมันงามกว่า
ค่ะ
แม่นค่ะ
หรือสิกันกันไปบ่
จังว่าแหล้วก็แปลเอา
หรือว่า 461จังซี้
แล้วแต่ตัวนั้น
ค่ะ
แปลเอาโลด
แต่ว่าก็กัน46ไว้นำก็ดีเนาะคุณพ่อ
ค่ะ
อืมเออ
เนาะเพราะว่า 7447นี่มันก็มีแล้วเนาะ
เออ
ค่ะ
แต่ว่ากับฝันแปลกนอนนำกันคู่คืนคู่คืนเนาะ
เออ
ค่ะ
ถ้าฝันว่าได้ไปนอนกับผู้อื่นนี่สิบ่แปลกเด้
บ่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ถึงจะฝันว่าแล้วก็มีหยัง
เว้าให้เมียฟังบ่พ่อ
อืม
โอ
มิ้ดเลย
บ่เว้า
มิดซีรี
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่นำกันมาจนเฒ่า
ค่ะ
จักสิเว้าอิหยังบ่เคยฝัน
ปานนี้
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ปกติคุณพ่ออั่นเคยฝันเห็นเมียเจ้าของบ่
บ่
บ่เคยจักเทื่อ
บ่เคยจักเทื่อกำลังฝันมื้อนี้
อ๋อ
ค่ะ
เอ้า
ค่ะ
คิดว่า
จั่งใดจั่งว่าฝันเห็นเมียเจ้าของจั่งซี้บ่คุณพ่อ
เออจะว่าเงิดอยู่
อยู่นำกันทุกมื้อก็ฝันเห็นเนาะคุณตาเนาะ
อืม เออนั่นที่ว่า
แต่ว่าคันฝันลามกจั่งสิแม่นเดะเนาะ
อืม ค่ะแม่นค่ะค่ะบ่แน่ค่ะบ่แน่
อืม
ถ้าแปลได้เนาะ
ค่ะ
ก็แม่น
ก็จะว่าแล้วบ่เคยจักเทื่อ
แต่ว่า ท่านผู้
อืม
อืม
ชมทางบ้านเนี่ยสิแปลจั่งใดก็คอมเมนต์นำเนาะ
อืม ค่ะ
ไปเอา
ค่ะ
ไปเอาเนาะค่ะ
แต่ว่าส่วนตัวพ่อถาวรนี่แปลเป็น451หรือ 415บ่คุณพ่อ
อืม เออเออ
451เนาะก็หมุนเอาในหั้นล่ะ
เดี๋ยวมันว่า
โอ้ค่ะค่ะ แต่ว่าจับปูจับปลานี่มิดซีรีเลย
ปิดแล้วพอมันบ่มีน้ำแปดเด้อบาด
ค่ะแปดเสียแล้ว
เสียแล้ว
แต่ว่างวดนี้นี่โตใดสิมาคุณพ่อเด่นๆแน่
น่ะตัวเด่นๆมันคิดว่าบ่
ค่ะ
ที่คิดมักในใจเห็นนะ
คิดว่า54 45
โอ
อื้ม
เลขคิดมากนี่ 5445
ค่ะ
เออคิดว่าเด่นๆ
ค่ะ
บาดนี้เลขเด่นๆนี่โตใดคิดว่าสิมาคุณพ่อ
กระดินแล้วสี่ห้าสี่
4554นี่ล่ะ4 กับ5นี่ล่ะ
เออ เออ
โอ้เอาค่ะ
ก็
แต่ว่าแปดหายแม่นบ่งวดนี้
ตายแล้ว
แต่ว่าตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นมักก็มีอยู่ในตัวเลข
หาย
เออ
ที่เพิ่นตีฝันเนาะค่ะเนาะ451ค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
อืม
ความฝันของคุณพ่อถาวรมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่
มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ
มีเพียงเท่านี้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้คุณพ่อถาวรกับท่านผู้ชมของเราโชคๆหมันๆเพาะร่วมกันค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อถาวรเนาะค่ะเนาะ451กันไว้46ค่ะท่านผู้ชมอายุเมียนี่73ย่าง74เนาะค่ะเนาะอายุของพ่อถาวร77ปีค่ะบ้านเลขที่67ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่16เมษายน2567ค่ะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณพ่อถาวรนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝันว่าได้นอนกับเมียค่ะท่านผู้ชมกะเลยตีเป็นตัวเลข451เนาะค่ะเนาะกันไว้46ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณพ่อถาวรเนาะค่ะเนาะพ่อถาวรนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชม ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของคุณพ่อถาวรค่ะ451ค่ะท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ